สวัสดีครับ แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาเนาะพี่น้อง ลูกสาวหลาทั้งชานุมานน้องแอ้มชลธิชา ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องตั้งช่องเว้าบ่ม่วน ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> เป็นหยังคือเว้าบ่ม่วนบ่เว้าจังซี่แหละว่าพี่น้องเว้าปกๆเล่าอุบลคือเก่า เพราะว่าถ้าพูดไทยถ้าเว้าไทยไป มันก็โงโค้งเต่ามาเป็นสำเนียงอุบลคือเก่า มันไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง <laughs> ก็เลยได้เว้าแบบจังซี่พี่น้องช่องข่อยบ่คือผู้ช่องผู้อื่นเด้ผู้อื่นเพิ่นเว้าเพิ่นก็ยังเว้าไทยชัดเด้เพิ่นเว้าไทยได้ดนเด้ ก็บ่มีข่าวข่าวอิหยังพี่น้องมีแต่ข่าวศิลปินลูกสาวหล้าน้องแอ้มชลธิชาคือเก่ามาฝากมาตอนกัน ตั้งแต่มื้องานราชบุรีเนาะพี่น้องเนาะโอ้จะอ่อนซ้อน เล่นดนตรีเขาเจ้าก็เล่นสุดยอดพี่น้องขนาดบ่ได้ บ่ได้ซ้อมใส่กันเด้บ่ได้เช็คซาวด์ใส่กันเนาะน้องแอ้มเพิ่นมาเพิ่นก็ร้องใส่โลดดนตรีเพิ่นเล่นสุดยอดหางเครื่องก็สุดยอดมื้อนั้นอยู่ที่ราชบุรีเด้ วันที่สิบหกเลยเนาะที่ราชบุรีวันที่สิบหก วันที่สิบหกมกรา บัดนี้ เดือนมีนาเดือนมีนาก็สิก็สิได้กลับไปน้องแอ้มก็สิได้กลับไปแสดงอยู่หั่นอีกพี่น้องอยู่บ่หาดทรายขาวน่ะ เพิ่นว่า ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นวันวันที่สิบบ่เนาะโฆษกเพิ่นประกาศ ว่าน้องแอ้มสิได้กลับไปราชบุรีอีกวันที่สิบมีนาเพราะว่าเพิ่น จองไว้แล้วนะ โอ้สุดยอดอีพี่น้องไอ้พี่น้องชาวราชบุรีเพิ่นก็ให้การต้อนรับดีขนาด ให้การต้อนรับน้องแอ้มชลธิชาดีขนาด แบบ เพิ่นนั่ง ตอนแรกไปฮอดงานว่าเป็นโต๊ะจีน <laughs> เอ้าคิดว่าเป็นโต๊ะจีนนะเขาเจ้าเอานั่งโต๊ะไผโต๊ะมันเนาะแบบโต๊ะจีนเลยเนี่ย ผู้นั่งอยู่ข้างข้างหัวก็มีนะข้างหัวไอ้เทิงลาบสาบอยู่พี่น้อง <laughs> สองแถว <laughs> โอ้สุดยอดอีหลีงานงานอยู่ราชบุรี กลับมา เข้าเรื่องกันเลยพี่น้องคิวงาน มื้ออื่นวันที่สิบเก้า มกราคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ย น้องแอ้มเพิ่นมีงานแสดงอยู่ วัดหัวช้าง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ชื่อวัดชื่อวัดอีหลีเด้อข่อยจื่อชื่อบ่ได้พี่น้องเขาเจ้าเขาเจ้าให้ว่าพิมพ์วัดหัวช้างโลดมันจะง่ายว่าซั่นว่าให้วัดหัวช้างโลดจะง่าย ถ้าผู้ใดถ้าใครจะไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชาพรุ่งนี้ วัดหัวช้างนะพี่น้องปทุมธานีให้พิมพ์ชื่อว่าวัดหัวช้างโลด <laughs> เดี๋ยวก็ Google ก็สิพาไปเองนะถ้าผู้ใดอยากไปเบิ่งเวทีหน้าเวทีสดๆก็พิมพ์ชื่อว่าวัดหัวช้างในปทุมธานีโอ้ยอำเภอหนองเสือปทุมธานีอันเดียวกันนั่นล่ะ ก็ Google ก็สิพาไปเองนั่นแหละ รับรองว่าไปถึงแน่นอน เพราะว่าข้อยก็ไปยามใดข้อยก็มีแต่พิมพ์ พิมพ์ชื่อวัดชื่อหยังนี่เอานะ ตรงเป๊ะอยู่เดะล่ะ <laughs> ก็นี่แหละพี่น้องข่าวข่าวข่าวคิวคิวงานน้องแอมมื้ออื่น เวลาเวลาเพิ่นสิขึ้นน่ะ ขึ้นเวทีตามตารางงานเนาะ สามทุ่มเนาะสามทุ่มครึ่งประมาณสามทุ่มครึ่ง ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง ตามตารางงานสามทุ่มครึ่ง แต่ส่วนมากก็บ่ตรงเวลาปานใดดอกก็มีเลทแหน่นิดหน่อย เพราะว่ามันก็จั่งใดเนาะบางเที่ยก็เจ้าภาพเพิ่นก็เลื่อน เลื่อนให้ขึ้นช้าแหน่จักหน่อยอะนะ ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งใครจะไปให้กำลังใจ น้องแอ้มชลธิชาพรุ่งนี้ที่วัดหัวช้าง อำเภอ หนองเสือจังหวัดปทุมธานีพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับ แฟนตัวยงของน้องแอ้มชลธิชา แต่ว่าข่อยนี่ ก็ว่าสิไปแน่นอนเลยแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิแน่นอนบ่ <laughs> ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ <laughs> ก็โอเคครับก็มาบอกข่าวบอกข่าวสำหรับแฟนคลับน้องแอมชลธิชา ผู้ใดอยากไปให้กำลังใจน้องแอมอย่าลืมพี่น้อง ผู้ใดอยากไปม่วนหน้าเวที ก็มาบอกข่าวบอกข่าวแค่นี้ล่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้